เอาเก็บ งงงงงง ท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ใน ID 4 ดาวศพอีสปอร์ตแมนนะครับผมซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าเป็นตัวของพี่แมนนะครับผม นี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับผมก็อยู่ในแคนสลายนะตอนนี้อยู่ในแคนสลายนะครับผม นี่นะครับผม ผมก็ได้ ID พี่เขามานะครับพี่เขาให้ยืมนะครับก็ เนาะจะมาเปิดดูซิว่า ในคลังของ4ดาวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมนะ มาดูกันนะครับผมเริ่มต้นมาแน่นอนถือบาเลตมาแหลมเฟียวขนาดนี้นะครับมีบาเลตแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีมีดแฟงเบด มีอยู่ 1,703 วันนะครับผม เยอะกว่าของผมอีกของผมใกล้จะหมดแล้วนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมมีอาร์ค ตัวนี้นะครับผมอาร์คไซเบอร์พังป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมตัวนี้ถาวรนะครับผม ถาวรนะครับผมตอนนั้นพี่แกน่าจะซื้อจากในคลังนี่แหละน่าจะใช่นะ เขาอาจจะไม่ได้สุ่ม <laughs> สุ่มจากกล่องปัจจุบันนะครับผมแล้วก็นี่ SC ตัวนี้ ถ้าอ่านไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น SC C Game ใช่ไหมตัวนี้ถาวรนะครับผมตัวนี้ถาวรนะครับ โอเค แล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ยของไม่น้อยเลยนะ M200 ก็มีไป M200 ก็มีครับก็ดูครับ โอ้นี่ก็มีครับซองถาวรตัวนี้ก็มีครับ ซองถาวรตัวนี้ก็มีนะครับผม โอเคนะซองซอมบี้มีอยู่15วันนะครับผม จะค่อยๆเลื่อนละกันนะครับผม <laughs> เพราะว่าของก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย มีอาร์คบู อยู่วันเดียวเองนะครับ ของแรมากเลยอาร์คบูเนี่ย ปัจจุบัน GM ก็เอากล่องไม้สุ่มก็อาจจะไม่ค่อยแร อาจจะไม่ค่อยแรสักเท่าไหร่ละ โอ้โหมีมาตั้งแต่ค่ายเก่าเลยนะครับผมอันนี้ผมก็เลื่อนไปเรื่อยๆเนาะก็โม้ให้ท่านผู้ชมฟังไปด้วยเนาะเห็นอันไหนสะดุดตาก็ดูกันเอาเองนะผมมีคิด บู240วันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมค่อยๆเลื่อนไป มีบาเลตอย่างละวันเลย <laughs> ไม่ใช่บาเลตตัวถาวรนะผมเป็นบาเลตแบบย้อมสีอ่ะง่ายๆนะครับ จริงๆผมก็มีแล้วนะบางกระบอก แล้วก็ ดูเอานะครับ มีซอง anniversary ด้วย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยอันนี้อะไรวะ <laughs> แล้วก็นี่ตัวละคร ยมทูต117 วัน เบเล่ฟ้าเย็ดเข้ <laughs> ต้องจัดสักหน่อยแล้วล่ะกู โอเคครับผมก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละโอเคมาคลิปนี้ผมรู้ว่าคนดูบางคนก็เริ่มบ่นผมแล้วนะแบบว่า พี่ทำไมเล่นแต่ซองซอมบี้แบบยังไงแบบเริ่มข้องใจแล้วทำไมกูเล่นแต่ซองซอมบี้นะ ก็ซองซอมบี้นะเอาจริงๆมันแรงกว่าซองควงนะครับผมก็ เนาะไม่เป็นไรคลิปนี้ผมเล่น Barrett เลยแล้วกัน นะครับซึ่งบางคนดูคลิปตอนที่ผมเล่น snipe บางคนก็บอกว่าผมเล่นดีขึ้นนะครับผมเล่นดีขึ้นก็ไม่รู้ว่าดีจริงหรือเปล่านะครับ <laughs> เล่น snipe ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า Barrett ผมจะยิงโดนหรือเปล่าฉายาก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมโอเค มา เอ้ยอยู่ไหนกันหมดนะจ้าเอ๊ะเงียบจัง ยิงไม่โดนกูมีดแม่มเลยมาถึงยิงไม่โดนเลย <laughs> ไม่ โอ้จุเล่นะเมื่อกี้ เอ้า ผมโดนข้างหลังเว้ย <laughs> คนน้อยอย่างวะ รอจ้ะรอ อันแน่ตัวก็พริบ เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดระวังเพื่อนระวัง อ๋อมันไปทางโน้นป่ะเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ไงไม่ต้องครับผม สวยครับเพื่อนทำดี กำลังเอ๋อเลยเมื่อกี้ โอ้โหเยอะ อุ้ยเดี๋ยวดูไอ้ตัวนี้ เล่นแอลมังกรเล่นแอลมังกร วู้ฮู้ วู้ฮู้ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวเสียงเมียนเมื่อกี้ <laughs> โอเค มาเราก็กลับมาคุมโซนได้อีกครั้งหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวแม่งมีตัวเอามีดโดดมาเมื่อกี้จะเฉาะหัวผมมาคนดู โอเคจิตใจในทำด้วยอะไรวะ ฮะ มีคนตามมีคนตามมีคนตาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวชิบหายแล้วอ้าว อย่าเล่นมีดใส่ผม เดี๋ยวเอาตัวยิงฟรีเอาตัวอื่นก่อนจะได้ยิงฟรีจะพูดอะไรของกูเนี่ย เป็นไงล่ะครับโอ้โหตัวกระพริบไม่งั้นนี่เมื่อกี้โดนมีดเลยนะแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะฟันด้วยผมแค่จะฟันลมเล่นๆ ว่าไงล่ะครับพี่ ว่าไงล่ะครับพี่ โอ้ยตัวกระพริบอะ อะไรมึงมาดิ มาดิมาดิจะเล่นมีดเหรอมาดิโอเล่นปืนมาวะ จะเล่นมีดจะเล่นมีดจะเหลาผมมาครับคนดู เขาจะเหลาผมมาครับเฮ้ยเฮ้ย มึงจะเกินไปละ อย่าเด้ออย่าเด้ออันนี้ผมสับสนนะครับอันนี้บอกไปหรือยังวะเนี่ยลืมแล้ว <laughs> หลงลืมนะครับซึ่ง ผมสับ3คิวนะรอบนี้ผมไม่ได้ปรับปุ่มอะไร ผมไม่ได้ปรับปุ่มอะไรเลยนะครับรอบนี้ ว้าวยิงไม่โดน โอ้โห แม่งเอาแอลยิงหลังกูเลย นี่เด้อ ตัวพิมพ์ไปฮะใครสั่งให้ตัวพิมพ์ สวยครับผม สวยครับวัยรุ่น บางคนอาจจะงงสงสัยทำไมเลือด125นะครับอุ้ย เฮ้ยมึงจะเหลากูเหรอเมื่อกี้เหลาแม่งเลย แม่งเอ้ยจะเหลาผมมาเมื่อกี้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโผล่มาแล้ว <laughs> กูเริ่มยิงไม่โดนละกูเริ่มยิงไม่โดนละกูเริ่มเล่นมั่วละ <laughs> หมดโควต้าในการเล่นสไนเริ่มเล่นไม่ได้ละเริ่มกากละเมื่อกี้โอ้ยดาคุณออฟเย็ดเก้ขอดูหน่อย โอ้โหยิงหัวเลยเหรอโอ้โหยิงหัวเสร็จรู้ว่าตัวเองเป็นคนสุดท้าย <laughs> รีบทิ้งปืนขึ้นฟ้าโอ้โหพี่แม่งโคตรเท่เลยว่ะ อุบะ มาถึง ได้เหล่าไหม ได้เหล่าไหมทำไมไม่ตายทำไมแฟงเบดฟันเต็มๆไม่ตายเมื่อกี้ คลิกขวาด้วยนะเว้ย ว่าไงครับผมพี่เบเล่ฟ้า เอายิงไม่โดน เนี่ยแหละครับ เวลาผมเล่น snipe มุมไหนที่มันควรจะยิงโดนนะผมยิงไม่ค่อยโดนแล้วอันนี้เรื่องจริงไม่รู้เป็นอะไร <laughs> No scope no scope แทบเข้าไปจูบด่ากันเลยมา no scope นี่ no scope นี่ no scope no scope เอ้ยอย่าเล่น no scope no scope <laughs> แมวไม่เล่นผมไม่ได้เทพขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้เทพขนาดนั้นโอ้โหยิงโดนอย่างเดียวเลยเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเปิดโปปะวะเปิดโปปะวะ ผมไม่ได้เทพขนาดนั้นนะแมวแล้วแมว ตอนแรกก็แบบกะจะยิงขำๆคิดว่าตัวเองน่าจะโดนยิงตายด้วยตอนแรกเนี่ย no scope อะ no scope อะครับ no scope ปะล่ะ no scope ปะล่ะ เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อนระวัง จ้าเอ๊ะ เฮ้ยอย่าเล่นมีด กูเตือนมึงแล้วนะมึงอย่าเล่นมีดนะเว้ยกูไล่เหล่ามึงทั้งเกมเลยเอาเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหแมว <laughs> ชิบหายแล้ว ได้บักอ้วน มาไล่ฟันแม่งทั้งเกมมาเอาเดี๋ยว เฮ้ย มาดิมาดิ มาดิครับ งงงงง งงรู้ได้ไงวะแม่งเอ้ยกูสาหลอย เอา แมวกูไม่เล่น ไม่ใช่อะไรหรอกกูโดนในตัวนั้นเหล่าไงมันหายไปไหนแล้ววะไอ้สัตว์แม่งกูแค้นมาก ฮะ อยู่ไหนแล้วพ่อหนุ่มคนนั้นอะ พ่อหนุ่มคนนั้นน่ะพ่อหนุ่มเบลเล่ฟ้า แต่ก็ต้องยิงบ้างนะเดี๋ยวคนดูแบบงุนหงิดไอ้สัตว์ มึงเอาจริงใช่ไหมแบบ มีอะไรฟันเข่าอะไรเงี้ย มึงจะไม่ยิงเลยใช่ไหมอะไรอย่างงี้ นี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ววะ เอ้า หน้าคุ้นนะเราน่ะ มีตัวกำลังขึ้นมาปะ โอ้โห จะใส่กระสุนซะหน่อย เอา
Double kill.
เมื่อกี้กูจะเล่นแรงกู <laughs> Barrett no scope เป็นไงล่ะน้อง งงปะละ Barrett no scope เลยนะครับ ไปไหนหมดวะ น่ะแฟงเบดฟันทีหนึ่งไม่ตายเว้ย อะไรวะ เดี๋ยวนี้แฟงเบดโดน nerf ปะเนี่ย แต่ก่อนมันฟันเลือด102ตายเปล่าวะตอนค่ายซีทูเนี่ยผม เอาช่วงค่ายกาลิน่าก็ได้ผมอยากรู้อ่ะมันตายไหม แน่ เห็นไหมคนดูมันไม่ตายไป มันไม่ตายครับ โอเคนะถือว่าชัดเจน หนึ่งทีไม่ตายครับเพราะฉะนั้นผมก็ คงจะเล่นแฟรงค์เบสไม่ได้แล้วล่ะ เห็นไหม ไม่ตายครับคนดูครับ มาดิกูขอคืนกูขอคืนกูขอคืน ได้คืนแล้วได้คืนแล้วพอใจพอใจ พอใจแล้ว อุ้ย กู เฮ้ย กูพ้นในนู่นมาแล้วมาเจอมึงเนี่ย นั่นคือตอนแรกผมฟันใน ตัวชุดดำไม่ตายนะ เป็นไง no scope อะ no scope อะครับ <laughs> no scope แบบ ไปอยู่ใกล้ๆเขาอะแล้วก็จิ้มปิ้ว มาดิมาดิขอคืนขอคืนขอคืน หมดยังวะ ฮะ หมดแล้ว มาดิไหนอะ เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเจอ เอ้ยเจอเฮ้ยเจอเฮ้ยเจอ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  อะไรอะไรอะไร ไงล่ะงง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 ไอ้สัตว์งง งงมากกูยังงงเลยเฮียแม่งปันเล่นหาอะไรกูน่ะ มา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  ไล่เหล่ามึงเลยไล่เหล่ามึงเลยตัวอื่นไม่ว่าแต่มึงต้องโดนต้องโดนพี่อ้วนมึงทำให้กูเสียฟอร์ม มึงทำให้กูเสีย แต่ อะไรล่ะไล่เหล่าแม่มหาสไนไม่เล่นแล้ว พอจะยิงโดน เอ้า <laughs> กูทำอะไรวะเมื่อกี้ คือยิงไม่โดนไง หวังกายนี่ด้วย กะแบบ เล่นกะแบบได้ไม่โอ้โหผมเกือบตายเมื่อกี้ ก็ถือว่าดีว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนาน <laughs> หวังว่าที่เล่นไปนี่ก็ขำๆนะครับผมก็เนาะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับ